หมอนของ Amaxing เป็นหมอน custom ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้เหมาะสมกับสรีระและพฤติกรรมการนอนของแต่ละบุคคล ทำจากยางพาราแท้เกรดพรีเมียม 100% ด้วยนวัตกรรมพิเศษจาก Amaxing ทำให้ได้เนื้อยางที่เนียนนุ่ม ยืดหยุ่น รองรับสรีระและระบายอากาศได้ดี ไม่มีกลิ่น สามารถควบคุม density ของยางได้ หมอนของ Amaxing มีทั้งหมด 3 รูปแบบ คือ Ocean Wave Deep Valley และ Mountain Top ซึ่งแต่ละรุ่นจะมีการดีไซน์ของหมอนที่แตกต่างกัน Ocean Wave ถูกออกแบบให้มีส่วนโค้งนูนทั้งสองด้านที่มีความสูงเท่ากัน และมีส่วนเว้าบริเวณกลางหมอน เพื่อรองรับแนวกระดูกสันหลังส่วนคอให้มีส่วนโค้งที่เหมาะสมในขณะนอนหงาย Deep Valley ออกแบบให้มีส่วนเว้าและฐานบริเวณกลางหมอนที่สามารถรองรับต้นคอได้ในขณะนอนหงาย สำหรับท่านอนตะแคงบริเวณด้านข้างจะถูกออกแบบให้มีส่วนนูนเพื่อรองรับศีรษะไม่ให้ตกนอกจากนั้นยังมีส่วนตัดทางด้านข้างของหมอนเพื่อรองรับบริเวณบ่าไม่ให้เกิดการกดทับในขณะนอนตะแคง Mountain Top ออกแบบให้มีส่วนโค้งนูนทั้งสองด้านที่มีความสูงไม่เท่ากัน และมีพื้นผิวสัมผัสที่เป็นตุ่มนูนเพื่อเพิ่มความนุ่มและระบายอากาศ ซึ่งหมอนแต่ละรุ่นจะสามารถแบ่ง density ของหมอนได้ทั้งหมด 4 density เริ่มตั้งแต่ Extra Soft Soft Medium และ Firm ซึ่งเป็นรูปแบบที่แน่นที่สุดหากหมอนทั้ง 12 แบบยังไม่สามารถรองรับสรีระของผู้นอนได้พอดี Amaxing จะเสริมแผ่นรองหมอนที่ถูกออกแบบมาเฉพาะกับหมอนแต่ละรุ่น เพื่อปรับความสูงของหมอนให้อยู่ในระดับที่พอดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมี accessory สำหรับท่านอนที่ถูกต้องเพื่อสร้างเสริมสุขภาพการนอนที่ดี หมอนข้างโลมาถูกออกแบบมาให้มีส่วนเว้าและโค้งเพื่อรองรับสรีระทุกส่วนในขณะนอนตะแคงไม่ให้เกิดการบิดหมุนของสะโพกและหัวไหล่ และในท่านอนหงายจะมีหมอนรองขาที่ช่วยรองรับบริเวณใต้ข้อเข่าเพื่อให้แนวกระดูกสันหลังแนบกับเตียงได้ชิดมากยิ่งขึ้นทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายไม่ให้เกิดอาการปวดหลัง โดยจะมี 2 ขนาด เลือกใช้ให้เหมาะสมตามสรีระของผู้นอน ปลอกหมอน Amaxing กันไรฝุ่น ด้วยกรรมวิธีทอแน่น ความละเอียด 550 เส้นด้าย ทำให้มีเนื้อละเอียด นุ่มลื่น เย็นสบาย การคัดเลือกหมอนให้เหมาะกับสรีระของแต่ละบุคคล จะต้องได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพบำบัด โดยมีขั้นตอนในการตรวจวัดสรีระด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัด เพื่อให้คุณได้หมอนที่ดีและเหมาะสมที่สุด ให้ Amaxing มอบเวลา 1 ใน 3 ของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของคุณ